และตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปลุมพุกเพื่อไปรับแม่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ท้ายกระบะคนเดียว ผมนอนตรงนี้เมื่อกี้ เราเล่นเกม ดูข้างหลัง นี่รีสอร์ท แล้วดูข้างหน้า ดู นั่งบนนี้แบบ โอ้ my god ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอโทษด้วย อันนี้น่าจะถึงลุมพุกแล้วล่ะ ถึงลุมพุกแล้วทุกคน ถึงลุมพุกแล้ว เย้ ลุมพุกแล้ว ลุมพุกแล้ว นี่ทุกคน ข้างหน้าคือลุมพุกแล้ว ข้างหน้าคือลุมพุกแล้ว เหี้ยอะไรของตา ขอโทษที่มีคำหยาบนะครับ เอามาลำ ไอ้นี่ดังกู อันนี้ดังกู เอาไป ไป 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 นี่ดังกู อันนั้นเซ กระเบ อันนั้นเล กระเบ กระเบ ลองแล้วก็สิ นี่นะ อันนี้นะ อันมัน มัน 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 เป็นมีในกู เออเซ กระเบ เออเล กระเบ กระเบ เหี้ยอะไรวะ แล้วไปที่ร้านยา ยังไม่ถึง ผมไม่ดูทางนี้ เดี๋ยวร้านยา นี่เซเว่นเปิดใหม่ แต่ว่าร้านยา ข้างหน้า ข้างหน้าครับ ร้านยาข้างหน้า นี่ร้านยาแม่ผม ผมจะไปรับ เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างในด้วย มันจะหลบกล้องนะ ตัวจะหลบกล้อง มันจะหลบกล้อง ผมจะถือกล้องอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็เดินไปนะทุกคนนะ โอเคไหม เฮ้ย ไฟแดงอยู่ ไฟแดง ทำไมสว่างจังวะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วทุกคน มันอาจจะเป็นแบบสีฟ้าๆใช่ไหม เป็นสีเขียวนะ แบบฟ้าๆ โอ้ย โยย โอ้โห พี่บัว เอารถมาลงมา แล้วข้างหน้านะก็เป็นร้านยา มีตลาด ตลาดโจ๊ะโจ๊ะ ที่อะไรวะ อยู่ที่ว่าตลาดโจ๊ะโจ๊ะ นี่ร้านยา ใส่รองเท้าก่อน เตรียมพร้อม นี่ร้านยา แม่ผม นี่ลงมา ลงมา ชาชา นี่อยู่เป็นธรรมดาแล้วนะ มันไม่ได้แบบนี้แล้วนะ ไม่สงสัย สวัสดีครับ
โอ้ย เกือบล้ม
มันมีแดงกู มันมีแดงกู โอ้ย โอ้ย 25 องศา เออ ยังครับ ผมอาจจะพูดอีสานนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย